พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการแนะนำรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตรุ่นใหม่ล่าสุดนั่นก็คือ Hayabusa ปี 2021 ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2564 ที่ผ่านมา ซึ่งการเปิดตัวครั้งนี้หลายคนก็คาดหวังถึงกำลังเครื่องยนต์และพลังแรงม้าสูงสุดที่คาดว่า Hayabusa รุ่นใหม่ จะมีแรงม้าสูงสุดที่เหนือใคร แต่ก็ปรากฏว่า Hayabusa รุ่นใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์เดิมมาปรับปรุงใหม่ให้ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียยูโร 5 ปริมาตรกระบอกสูบเท่าเดิมครับ 1,340 ซีซี ให้พลังสูงสุด 190.26 แรงม้าที่ 9,700 รอบต่อนาที หรือ 140 กิโลวัตต์ที่ 9,700 รอบต่อนาที ถ้าเปรียบเทียบกับเครื่องยนต์เดิมของ GSX 1300R Hayabusa ปี 2020 ที่ผ่านมา 197.05 แรงม้า หรือ 145 กิโลวัตต์ที่ 9,500 รอบต่อนาที ก็จะเห็นว่าแรงม้าของเจ้า Hayabusa ตัวใหม่นี้ลดลงไปถึง 7 ตัวด้วยกัน แรงบิดสูงสุดที่ทำได้ 150 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ก็เช่นกันครับ น้อยกว่าเดิมที่ทำได้ 155 นิวตันเมตรที่ 7,200 รอบต่อนาที หายไป 5 นิวตันเมตร ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพราะว่าต้องปรับเครื่องยนต์ให้ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียของยูโร 5 มีการบีบเรื่องของการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง กระจุดระเบิด ดังนั้นพลังแรงม้าสูงสุดแรงบิดสูงสุดที่ทำได้จึงลดลงไปกว่าเดิมครับ ซึ่งการที่ Hayabusa รุ่นใหม่มีเพียง 190 แรงม้าทำให้หลายคนนั้นรู้สึกผิดหวัง และก็พอจะคาดเดาได้ว่า top speed ที่ทำได้จะไม่เกินไปกว่า 300 กิโลเมตรชั่วโมงอย่างแน่นอน จุดสำคัญของการพัฒนา Hayabusa ในครั้งนี้ก็คือการติดตั้งกล่อง IMU แบบ 6 แกน เพื่อควบคุมระบบอิเล็กทรอนิกส์ในการทำงานของเครื่องยนต์ต่างๆ ตั้งแต่ Power Mode Anti-Lift Control System Engine Brake Control System Motion Track Traction Control System Quick Shifter Launch Control System Cornering Brake ABS รวมถึง Cruise Control ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานี้ รถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตขนาด 1,000 ซีซี ถึง 1,200 ซีซี ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ก็มีการติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของ Hayabusa ในปี 2021 จึงมีเพียงรูปโฉมดีไซน์ที่ดูแล้ว ยังคงความขลัง ความเก๋าของคำว่า Hayabusa อยู่ต่อไป ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ ผมได้มีการพูดถึงสถิติความเร็วสูงสุดของโลก นั่นก็คือ GSX 1300R Hayabusa รุ่นแรกในปี 1999 ที่ทำได้ 311.50 หรือ 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งแม้ว่า Hayabusa ในปีแรกที่ออกมานั้นจะมีเพียง 175 แรงม้าที่ 9,800 รอบต่อนาที แต่ว่าไม่ได้มีการจำกัดความเร็ว ดังนั้นซูซูกิจะได้มีการใส่เข้าไปเต็มที่ ตัวเลขบนเรือนไมล์นั้นจะขึ้นไปเกือบๆ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าความเร็วจริงๆที่ทำได้ก็คือ 312 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ก็มีหลายท่านสงสัยครับว่า แล้วรุ่นอื่นๆที่ตามหลังมาเป็นอย่างไร วันนี้ผมจะสรุป 10 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ที่มีความเร็วสูงสุด ทดสอบโดยนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นครับ อันดับหนึ่งก็คือ GSX 1300R Hayabusa บอกไปแล้ว อันดับที่ 2 S1000RR M Package ของ BMW ปี 2020 ที่ผ่านมาทำได้สูงสุด 306.17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 3 Ducati Panigale V4S ปี 2018 ทำ top speed ได้ 306 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 4 Kawasaki Ninja ZX-12R ปี 2000 301.10 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 5 Kawasaki ZZR 1400 ปี 2011 298.99 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับ 6 Kawasaki Ninja H2 ปี 2018 ทำได้ 298.97 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 7 ครับ Kawasaki Ninja ZX-14R ปี 2018 ทำได้ 298.73 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 8 Honda CBR 1000 RR ปี 2020 298.67 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันดับที่ 9 GSX 1300R Hayabusa ปี 2011 298 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอันดับที่ 10 Honda CBR 1100 XX Super Blackbird ปี 1997 291 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็คือ 10 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ซุปเปอร์สปอร์ตที่เร็วที่สุด ทดสอบโดยนิตยสารยังแมชชีนของญี่ปุ่นครับ